ขนมจีนแกงไตปลายั่วๆจ้า เป็นสูตรของชาวใต้แท้ๆเลยนะคะ สั่งมาจากร้านป้าแจ๋วแกงใต้ อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีจ้า ไปคือแต่แซ่บแท้ เป็นเมนูที่เขาจัดอันดับอาหารยอดแย่ที่สุดในโลกบอกพี่น้องค่ะ โอ้ย จากผู้ใดสิมัน สั่งเฮ็ดไปทั่ว ขนาดไอเป็นคนอีสาน เมนูอาหารใต้เมนูแรกที่ไอกินเป็นก็คือแกงไตปลานี่แหละ นี่ ซดก่อน อันนี้เขาจะใส่น้ำบูดูพร้อมเด้ ใส่มือเลยบ่ ขออนุญาตใส่มือเนาะ ชะอม มันต้องคุยตัวเธอ เนื้อปลาซาบะ กับ มะเขือ ต่อให้เขาจะจัดอันดับ อาหารของไทยเฮา เมนูแกงไตปลาเป็นเมนูที่ยอดแย่ที่สุดในโลก แต่ของเฮาก็คืออร่อยของเรานะแหม ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักค่ะ ให้กำลังใจกัน เมนู อาหารไทยของภาคใต้ น้ำขึ้นหน่อยครับ มันก็บอกเขือ ปาดคำใหญ่แห้ง สดน้ำ ใบมะตูมแขก มึงลองกินเบิ่งว่ามันสิเข้ากันบ่ เขาเจ้ามีผักมาให้พร้อม หอม เนื้อปลาชิ้นใหญ่ๆเลยเธอ แซ่บ ใครไม่อร่อยแต่ไออร่อยค่ะ แต่เมนูนี้เขาจะมี รสชาติแบบค่อนข้างที่จะเผ็ดร้อน ผู้ใดกินเผ็ดบ่ได้กะ ผ่านไปก่อน มะเขือใส่เป็นลูกๆ แล้วดีสดดีเดียว ใส่ขนมจีนหลายพวก มันเลยดูดน้ำ กินกับข้าวสวยก็ได้กินกับขนมจีนยิ่งอร่อย แต่ต้องมีชะอมหรือสตอนะเธอ คือเป็นอิหยังที่แบบเข้ากันมากๆเลย อันนี้ฟักทอง อันนี้มันแก้ว โอ้ยมันแก้ว ภาษาบ้านไอเลยเอิญมันแก้วล่ะ แต่ภาษากลางเขาเอิญมันหยัง มันสีเหลืองมา กินไปกินมาคืออิ่มมันเนี่ย มากินมะเขืออันนี้ไหม น้องแม่ อ๋อเผ็ด กินบ่เบิด บักแตงแก้เผ็ด อิ่ม <laughs> กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามและรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ไอซ์ซี่กินยั่วไปแล้วจ้า